สวัสดีครับผมสัญชัยนะครับจากร้านจรรยาค้าไม้อยุธยานะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูบ้านทรงนอร์ดิกที่เป็นลักษณะตัว L กันนะครับ ในนี้ก็จะมี2ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำภายในมีชั้นลอยนะครับแล้วก็จะมีดาดฟ้านะครับมี terrace ระเบียงด้านหน้าด้วย วัสดุโครงสร้างก็จะเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับเป็นเหล็กกล่องสีใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วก็จะใช้แผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์วางด้านบนนะครับเสร็จแล้วก็จะปูแผ่นไม้ลามิเนตแบบคลิกล็อกนะฮะตัวนี้กันน้ำด้วย ข้างหน้าก็ตกแต่งซีเฟรมนะครับสวยๆเหล็กนี่ก็ใช้ ขนาดนิ้ว2นะครับคูณนิ้ว2ใหญ่ๆเลย บันไดขึ้นดาดฟ้าสวยๆนะครับเหล็กเป็นสีขาวผนังเป็นสีเทานะครับก็ให้อารมณ์เฉดสีที่ดูดีดูสะอาดหน่อยนะครับระดับความสูง ของตัวบ้านเนี่ย70 เซนบันได3ขั้นนะครับ วัสดุภายนอกและภายในของฝาผนังเนี่ยทำมาจากไฟเบอร์ซีเมนต์นะฮะขนาด8 มิลข้างนอกที่เราเข้าใจเรียกกันง่ายๆก็คือไม้ฝาเชอร่านี่แหละครับ แต่วัสดุเนี่ยผลิตออกมาจากไฟเบอร์ซีเมนต์เหมือนกันภายในก็จะเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะฮะเจาะแขวนแอร์แขวนเฟอร์นิเจอร์ built-in แขวนทีวีได้เลยนะครับ ในห้องนี้ก็จะมีขนาดอยู่ที่3 คูณ 5 เมตรมีหน้าต่างกลม1จุดนะครับแล้วก็ระบบปลั๊กไฟเนี่ยให้ไว้หลายจุดเลยพื้นก็จะเป็นลายไม้สักสวยๆนะครับห้องน้ำอันนี้ลูกค้าดีไซน์ไว้ให้ใช้สำหรับ2ห้องนะครับมีประตู2บาน ก็ติดตั้งพร้อมสุขภัณฑ์ของอเมริกันสแตนดาร์ดนะครับแต่ไม่ได้รวมเครื่องปรับน้ำอุ่นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ด้านนี้ก็จะมีประตูออกไปที่ระเบียงด้านหน้าเหมือนกันนะครับก็อีกหนึ่งห้องนอนเดินสายแอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วมีตู้คอน sumer กันดูดกันช็อตด้วยระบบไฟฟ้าก็เป็นระบบปลั๊กกาวนะฮะ ห้องนี้ก็จะมีชั้นลอยนะครับก็ขึ้นไปนอนได้ฮะระดับความสูงของพื้นชั้นลอยเนี่ยอยู่ที่1 เมตร 60 เซน ก็เวลาขึ้นไปไปนอนไปเก็บของเก็บสัมภาระได้เลย บนไดก็เดินเต็มเต็มเท้านะครับ ด้านบนก็จะมีปลั๊กไฟเอาไว้ให้หลายจุดเลยเช่นกันนะครับ ระบบไฟดาวไลท์ก็มีให้เสร็จเลยกระจกบานสามเหลี่ยมเต็มหน้าจั่วใหญ่ๆแบบนี้เลยเช่นกันนะครับ ก็จะมีประตูไม้นะครับเผื่อเอาไว้ออกด้านหลังนะครับไปทำซักล้างไปทำครัวเพิ่มเติมได้ ด้านนี้ก็จะเป็นประตูออกมาด้านหน้าบ้านนะครับ ก็จะมีระเบียงขนาด 1.5 เมตรนะครับคูณ 6 เมตรบันไดมีขนาดความกว้างอยู่ที่1 เมตรนะครับโครงสร้างใช้เหล็กกัลวาไนซ์กันสนิมเหมือนกันแล้วก็ใช้ลูกบันไดที่เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยขนาด8 นิ้ววางอีกทีนึงนะครับก็เดินเต็มเต็มเท้าหน่อย บันไดนี้เดินไม่มีอ่อนไม่มียุบเลยนะฮะ พื้นดาดฟ้าด้านบนก็จะเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ขนาด 16 มิลนะครับ เสร็จแล้วก็จะทำสี loft ด้านบนนะครับ วัสดุหลังคาของตัวบ้านก็จะเป็น single roof สีเทาอ่อน ด้านบนจะมีขนาดอยู่ที่ 3 เมตรคูณ 5 เมตรนะครับ ปลอดโปร่งเลย มีเดินปลั๊กไฟเอาไว้ให้ด้วยนะครับ 1 จุด การออกแบบ ราวลูกกรงกันตกเนี่ยผมใช้เหล็กใหญ่นะฮะ ไม่ได้ใช้เหล็กนิ้วนะครับ ผมใช้เป็นนิ้ว 2 เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะฮะ แล้วก็ทำให้มันดูมีดีไซน์ขึ้นมาด้วยนะครับ บันไดราวจับมั่นคงแข็งแรง ไม่ต้องกลัวตก ไม่ต้องกลัวพังนะฮะ ยืนพิงกันได้เลยหลายๆคนนะครับ โดยที่ไม่พังเลย บ้านหลังนี้มีราคาอยู่ที่ 450,000 บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ บ้านทรงนี้ผมจะต้องใช้รถบรรทุก 6 ล้อเนี่ยจำนวน 3 คันนะในการจัดส่ง ระบบไฟฟ้าก็เดินเป็นสาย 3 เส้นปลั๊กกาวนะครับ ขนาดสายใช้ 2.5 ฐานรากก็ผม มีเพจเหล็กนะครับ ขนาด 6x6 เจาะยึดพื้นให้นะฮะ โดยการฝังพุกเหล็กนะครับ ยึดกับพื้นคอนกรีตเอาไว้ให้ลูกค้าด้วย ในส่วนของด้านหลังนะฮะ ก็จะมีเป็นกระจกบานตายใหญ่ๆเนี่ย 2 บานนะครับ สำหรับเอาไว้มองวิวทิวทัศน์ได้เลย เป็นฝาผนังเชอร่านะครับ ยาวๆสวยๆ ตัวนี้ก็จะเป็นช่อง service นะครับสำหรับห้องน้ำนะฮะ แล้วก็จะมีเป็นท่อสำหรับพัดลมดูดอากาศด้านบน ตัวนี้ไหนๆทำเป็นช่อง service แล้วก็เอาไว้สามารถเก็บของได้นะฮะ มันจะอยู่ใต้บันไดของภายในบ้าน เหล็กหนาๆครับ ท่อก็ลูกค้าซื้อมาฝากต่อให้หน่อยก็จัดให้ได้ครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจบ้านลักษณะทรงนี้นะครับ ก็ อยากจะเข้ามาดูงานจริงก็มาหาผมที่ร้านได้เลยนะครับ อยากจะเจอผมก็โทรนัดผมล่วงหน้าสัก1วันก็ได้ครับ ร้านผมอยู่เขตติดต่อนะฮะอยู่คาบเส้นระหว่างอำเภอเมืองอยุธยานะครับ กับอำเภอบางบาลอยุธยา ก็พิมพ์ใน Google ได้นะครับ หรือจะโทรมาก่อนก็ได้นะครับ ตามเบอร์โทรและ LINE ID ที่ขึ้นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ